สวัสดีครับ กระผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้คือ โรคเกาต์ที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้นมีความสัมพันธ์กับโรคข้อเสื่อมอย่างไร ท่านผู้ชมครับ หากท่านเกิดมีอาการปวดบวมขึ้นบริเวณข้อเข่า มันอาจทำให้ท่านเกิดความสงสัยขึ้นทันทีว่า ท่านได้เกิดเป็นโรคข้อเสื่อมที่บริเวณข้อเข่าขึ้นแล้ว แต่ตามเป็นจริงแล้ว การที่ท่านเกิดมีอาการปวดบวมที่บริเวณข้อเข่าขึ้นมานั้น มันอาจเป็นโรคเกาต์ก็ได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ทั้งโรคเกาต์และโรคข้อเสื่อมนั้นต่างมีลักษณะคล้ายๆกัน ประเด็นสำคัญก็คือ ทั้งสองโรคอาจเกิดร่วมกันได้เสมอ ในกรณีดังกล่าว อาจทำให้ท่านเกิดความสงสัยว่า การที่ท่านเกิดมีอาการปวดข้อขึ้นมานั้น ท่านเป็นโรคอะไรกันแน่ โรคเกาต์หรือโรคข้อเสื่อม ท่านผู้ชมครับ โรคข้อเสื่อมที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มันเป็นผลเนื่องมาจากกระดูกอ่อนที่ปุข้อเกิดการเสื่อมสลายและมีการทำลายไป เป็นเหตุให้ปลายกระดูกเกิดการเสียดสีกัน แล้วก็นำไปสู่การอักเสบและมีการปวดเกิดขึ้น ตำแหน่งที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ ข้อเข่า ข้อสะโพก ข้อนิ้วมือ และข้อกระดูกสันหลัง สำหรับกรณีของท่านที่เป็นโรคเกาต์นั้น มันเป็นผลเนื่องมาจากท่านผู้นั้นมีระดับของกรดยูริกในกระแสเลือดสูงกว่าปกติ เมื่อมันตกผลึกลงไปในข้อ มันก็จะทำให้เกิดมีอาการปวดขึ้นมาอย่างเฉียบพลัน ตำแหน่งที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือบริเวณข้อหัวแม่เท้า นอกจากหัวข้อแม่เท้าแล้วเนี่ย มันยังสามารถเกิดที่ข้ออื่นๆได้อีกด้วย เช่นเกิดขึ้นบริเวณข้อเท้า ข้อกลางฝ่าเท้า ข้อของนิ้วมือ ข้อเข่า เป็นต้น ประเด็นสำคัญก็คือ คนที่เป็นโรคเกาต์นั้น อาจเกิดร่วมกับโรคข้อเสื่อมได้ ท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้าผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า ระหว่างโรคข้อเสื่อมและโรคเกาต์นั้น อะไรเกิดก่อนกัน สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ